เฮ้ย ปลาทับทิม ถือมือเลย มือก็มือ <laughs> มือก็มือเลยครับ เป็นไงเนื้อ ครับเพื่อนๆวันนี้มากินปลาเผากัน ปลาทับทิมย่างเกลือ มีน้ำจิ้มสามสูตร แล้วก็ผัก ยังไม่ยอมกินข้าวเหนียวครับนี่ข้าวเหนียว กินกันเลยครับ มีอะไรขนมจีน น้ำจิ้ม ผัก อ่า เดี๋ยวดูดิ ลวกหนัง
ทำไม่เป็นเหรอ
เมียบอกทำไม่เป็นครับ เฮ้ย ปลาทับทิม ถือมือเลย มือก็มือ <laughs> มือก็มือเลยครับ เป็นไงเนื้อ หอมกลิ่นเกลือเผา มีน้ำพริกสามอย่าง ถ่าย นี่
ไม่ถ่ายลง หน่อย
อืม
มือเอาน้ำล้าง
คนกินครับ เดี๋ยวดูดิ โอ้ โห อร่อย ปลาทับทิม เครื่องเคียง ผัก หมา มันไม่ยอมหลับยอมนอนเลยมีอยู่ตัวเดียวเนี่ย เจ้าแมงวันเนี่ยเดี๋ยวจับกินซะเนี่ย
ที่กันเยอะ
<laughs> อร่อยไหม กินใหญ่เลยครับพวกบ้านครับพวกบ้าน ขนาดเปิดพัดลมไล่ยังไม่กลัวเลยตัวเนี้ย มันเก๋าอยู่ที่บ้านเนี่ย มีอยู่ตัวเดียวเนี่ย ไม่ยอมหลับยอมนอนด้วย <laughs> เนื้อปลา อ๋อ โอ้โห อร่อยอร่อย แค่นี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ